สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอกรอบเค็มเขย่าค่ะ ของซารีนาฮาลาลนะคะ จะเป็นถุงแบบนี้เลย แปดสิบห้า กรัม อันนี้รสบาร์บีคิวนะคะ มันจะมีทั้งหมด สามรสค่ะ ชีส แล้วก็ปาปริก้านะคะ แต่อันนี้บาร์บีคิวค่ะ นะคะเปิดมากินกันดีกว่า ไม่ต้องกินไม่กินนะคะเอาดีให้ดี ใส่ผงไปนะคะในตัวกรอบเค็มใส่ไปให้หมดเลยค่ะจากนั้นนะคะก็ปิดฝาไม่ได้ปิดฝาถุงค่ะ มากินกันค่ะกรอบเค็มซารีนาฮาลาลจ้า อันนี้รสบาร์บีคิวนะคะ อร่อยนะคะ อาหารอร่อยแบบนี้นะคะ สั่งได้ค่ะ ยังไงขอตัวไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ